เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ เปิดแผนไบโอมค่ะสีแซ่บเลิศ โอ้ยอร่อยมาก เลิศ อืม เลิศ อร่อยมาก อุ้ยสมการรอคอยค่ะ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ สีแซ่บก๋วยจั๊บนะคะ อุ้ยอร่อยอ่ะ เลิศ กดที่ตะกร้าได้เลยลูก อร่อยมาก ตายแล้วกูได้มาแค่สองห่อ พี่ลูกน้ำอร่อยมากลูกก๋วยจั๊บ พี่ลูกน้ำเอาอันนี้ไปเลยเลยลูกทำกินเองนะ อร่อยมาก ใส่หมูสับเพิ่ม ใส่หมูสับเพิ่มไปกรุบกริบ อุ้ยอร่อย กดที่ตะกร้าเลยค่ะใส่หมูสับเพิ่มไปกรุบกริบนะลูก แล้วแม่ก็ใส่ต้นหอมผักชีเพิ่มไปแอปแอป วิธีการทำอยู่ในคลิปแล้วนะคะลงมาให้แล้วค่ะ วิธีการทำอยู่ในคลิปแล้วนะคะ อ๋อส่งมาให้แล้วอีกห้าเซตหรอเลิศ กดที่ตะกร้าเลยค่ะอันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ไม่เห็นตะกร้าทำไมจะไม่เห็นนะขึ้นให้แล้วอ่ะต้องเห็นสิ ต้องเห็นค่ะ ต้องเห็นค่ะ อร่อยมาก จริงๆเขาให้พริกผงมาแล้วนะคะในชุดอะแต่เพชรใส่เพิ่ม คุณโอมอร่อยมากอันนี้เพชรให้ผ่านนะคะ อันนี้เต็มสิบเพชรให้สิบค่ะคุณโอม คุณโอมอันนี้เต็มสิบเพชรให้สิบค่ะ ก๋วยจับยวนเลยเลิศเลิศ เฮ้ยอันนี้เต็มสิบให้สิบเลยอะสั่งแล้วแม่พี่ลูกน้ำเชื่อแม่นะต้มในหม้อต้มในกระทะนะลูก แล้วก็พริกผงเขามีให้ในชุดแล้วเครื่องเขามีให้ในชุดแล้วแม่แนะนำใส่หมูสับกับโรยผักชีเพิ่ม แต่แม่บีบมะนาวไปสองซี่โอ้โห พี่ลูกน้ำอร่อยจริงลูก เชื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ไม่ได้อร่อยเพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะแต่มันอร่อยจริงๆเพราะเราชอบกิน สุดยอด อร่อยจริง วิธีการทำดูในคลิปล่าสุดได้เลยค่ะ วิธีการทำดูในคลิปล่าสุดได้เลย โอ้โหแล้วให้เยอะมาก นี่แหละเขาเรียกว่าคุ้มกับราคาที่จ่ายไม่ได้ให้เส้นแบบแอปแอป วัดกูกินเป็นอันนี้อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะจับแซบเสดิร์ด จับแซบเสดิร์ด จับแซบเสดิร์ดอร่อยมากมึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเจอกันช่องหลักกลับมา เดี๋ยวกูจะไลฟ์สดทำอันนี้อีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้เจอกันค่ะสิบเอ็ดโมง กูจะไลฟ์สดทำอันนี้แหละเลิศเลิศ อร่อย ยอด ชำระเงินเลยนะคะจิ้มจ่ายจบกดที่ตะกร้าค่ะ พี่ก้อยเอาไปกินลูกอร่อยมาก มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เลิศเพื่อนมาแล้วค่ะ
เช็คกัน
น่ากินสุดๆนะคะ กดที่ตะกร้าลูก โอ้ยอากาศเลิศฝนจะตกอีกแล้ว พี่ก้อยกดไปเลยลูกก๋วยจั๊บ เกียงจานค่ะ ก๋วยจั๊บเลิศน้ำแข็งเรายังเหลือไหมลูก
ยังมีอยู่
ยังไม่ได้กินเลยน้ำส้มวันนั้นโอ๊ยหมดแต่ออกไปแลด
เนี่ยโค้กอะไรในตู้ก็มี
เลิศอ่ะ อิ่มค่ะ ปักตะกร้าขายน้ำพริกต่อถึงบ้านไวสุดๆวีกิต perfect หญิง หญิง perfect ไม่มีพัสดุแม่แล้วเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค perfect มากหญิงก๋วยจั๊บ เพชรปลื้มอ่ะ เอาไหนอีเติร์ไม่เห็นเดินมาวะ
ดูงาน
อ๋อเหรอ อร่อยไหมแม่อร่อยลูกรีบกดเลยค่ะ กดที่ตะกร้าเลยลูก เดินตรวจงานเหรอ โอ้ยก๋วยจั๊บอร่อยเวอร์ หญิงเอาตะกร้าออกหน่อยไม่ได้ขึ้นตะกร้าละ อร่อยเวอร์ พี่ก้อยสั่งยังลูกเลิศกดสี่แซบแล้วแม่ โอ้ยคิดถึงเพื่อนเนาะอีดอก เลิศ เพื่อนของฝากอยู่ข้างในร้านลูกขนมอร่อยๆจากลูกเบล ลูกเบลล่านะคะ โอ้ย เพิ่งได้เห็นหน้าเพื่อนในรอบสองอาทิตย์ค่ะอยู่บ้านเดียวกันนะแต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากันเลย หญิงอย่าเพิ่งเอาตะกร้าออกนะอร่อยจริงไปดูคลิปล่าสุดฉันแล้วกลับมากดตะกร้า ไปดูคลิปล่าสุดที่เพชรลงไว้ก่อนเลยแล้วกลับมากดตะกร้าลูก เลิศเลิศโอ้ยฉันถึงวังละ วังของเจ้าหญิง เจ้าหญิงถึงวังแล้วค่ะ อีวัดอร่อยจริงนะมึงแต่ต้องใส่พริกพริกผงเพิ่ม วัดอร่อยจริงแต่ต้องใส่พริกผงเพิ่ม ใส่พริกผงใส่หมูสับเพิ่ม กูโหวตเลยสีขาวเลิศจริงอันนี้เลิศจริงค่ะ เพชรโหวตค่ะ โอ้ยเดี๋ยวดาราขอเปิดแอร์ก่อนนะคะ อุ้ยสีแซ่บเลิศว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกูอีกรอบนึง กูต้องปลื้มเวอร์ พรุ่งนี้เจอกูอีกรอบนึงค่ะสีแซ่บ เลิศเลิศ สีแซ่บเจอเพชรอีกหนึ่งแมตช์ อร่อยจริงนะหญิง ยังมีตะกร้าอยู่ไหมอ่ะ ยังขึ้นตะกร้าอยู่ไหมลูก ตะกร้ายังมีอยู่ไหมลูก เอาทีละแผลนะ เอาตะกร้าสีแซ่บก่อน อร่อยวะ ถ้าเมื่อใดเห็นสินค้า ก็ขึ้นหมดเลิศ ตายฉันจะรู้หรอว่าหล่อนว่างตลอดเวลาไหมอีนี่ อุ๊ยสีแซ่บเลิศ สีแซ่บอันนี้เลิศมากโหวต แต่ฉันบอกไปแล้วนะว่าเย็นตาโฟจะออกหวานนิดนึงเย็นตาโฟมันก็ต้องหวานอยู่แล้วป้าวิกิต ยิงขึ้นตานี้ให้ด้วยน้ำพริกหนังไก่กรอบค่ะ ลุงเบี้ยวกลับมาแล้วนะคะขึ้นหนังไก่กรอบให้ด้วยเหลือแปดสิบกระปุกหญิง ขึ้นปลาร้าแม่อนงไปเลยขึ้นทุกตะกร้าไปเลยหญิง กลับมาขายของแล้วหญิงใช่ปรุงเพิ่มเลิศ ขึ้นตะกร้าไปละ เขาทำถูกแล้วต้องทำรสชาติกลางๆเอาไว้ก่อน แล้วค่อยให้ลูกคุณหนูปรุงเพิ่มแล้ว โอเค โอ้ย แล้ว ไว้ เนี่ยอยู่ได้ห้าวันอีดอกเลิศสุด อยู่ได้ห้าวันเหยียง อยู่ได้ห้าวันกดที่ตะกร้าค่ะเปิดเพลงฟังก่อนโอ๊ยแอร์ เย็นกี่โมงคะ ดูสิกูพกไปทุกอย่างเลยนะผู้หญิงคนนี้ กดชำระเงินเลยลูกจัดส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ จัดส่งวันพรุ่งนี้ทุกออเดอร์ค่ะ ผู้ชายขายวีกิจก็จะแก้ตัวแทนหน่อยเออเลิศ วีกิจหลงเขามากกูดูรู้เลย วีกิจหลงเขามากมึงเติร์ก ล่าสุดกูบอกเขาแล้วว่าให้เขาใส่ซิกถอดถอดเสื้อขายของอืม คุณโอมนะคะล่าสุดกูบอกเขาแล้วว่าโอมถ้าโอมโมจะทำอย่างเงี้ยไม่ได้กระแสหรอกโอมมี body ที่เลิศโอมต้องแก้ผ้าแล้วก็ไลฟ์สด โอมบอกว่าผมรับไว้พิจารณาครับมาสั้นโอ้ยเลิศว่ะ เรามีของดีนะคะเราต้อง present ค่ะ ถ้าอยากมีกระแส คุณโอเขาก็รับ รับเรื่องละแต่กูไม่รู้เขาจะทำเมื่อไหร่นะบางทีเขาอาจจะเป็นผู้ดีก็ได้ไม่จำเป็นต้องมานั่งขายเขาอาจจะคิดในใจว่าโอ๊ยกูรวยอยู่แล้วทำไมกูต้องทำตามที่ยายเพชรบอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ กำลังมาอีกห้าเซตนะคะ เกาเหลาอร่อยมาก เขาอาจจะคิดในใจเพชรไม่ต้องสอนผมครับผมมีเงินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม นะคะ แต่ฉันคุณเป็นแฟนเก่าฉันนะฉันจะพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอกูก็จะด่าอย่างนี้แหละ คุณเป็นแฟนเก่าฉันนะโอม ฉันจะพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอ ค่ะ นะคะลูกสาวให้ยามาสระผมโดบค่ะ โอ้ยลูกสาวกูนี่มันเป็นประเสริฐนะ แม่อยากสระผมมันก็ให้ที่สระผมแม่อยากนวดผมมันก็ให้นวดผมอ่ะทำไมกูหอบน้ำพริกไปเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนี้เนี่ยกดตะกร้าค่ะ โอ้ย ทำไมแม่หอบอะไรไปเยอะแยะจังเลยลูกผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้หอบของอะไรไปเยอะแยะ ผู้หญิงที่เลอค่าคนนี้ ชุดสี่แซ่บอร่อยมากเธอไปดูคลิปล่าสุดที่ลงเลยดูคลิปก่อนค่อยมากดไป ไปดูคลิปก่อนค่อยมากดไป คลิปนี้ได้ใส่เสื้อผ้าครบทุกเซตเลิศ ไปดูคลิปก่อนค่อยมากดไป เพื่อความประกอบการตัดสินใจไป โอ๊ย เงินหล่น มีอยู่สิบบาทนี่แหละโอ๊ยสู ไปดูคลิปล่าสุดก่อนค่อยมากดตะกร้าไป อุ้ยฝนตก ไปดูคลิปล่าสุดก่อนไปค่อยมากดตะกร้าไป ฝนตกโท ฝนตกเลิศๆโท อ้ายฝนตกเวอร์